ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงบอลโลกเราก็อยากให้รู้ว่าเอ้ยการพนันฟุตบอลนะ เพราะว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมีโต๊ะสนุกมีโต๊ะบอลอยู่ที่หลักๆเลยก็จะมีอยู่นะคะ แต่คือไม่ขอเอ่ยรายการ แล้วก็อยากให้โรงเรียนกับอีกโรงเรียนร่วมกระชับมิตรกันด้วย
อยากให้น้องๆได้เข้าใจว่าคนชราเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อเสียของสังคมเลย
คำที่เราใช้อยู่ประจำก็คือเยาวชนคืออนาคตของชาติ เราเปลี่ยนแล้วนะฮะ เยาวชนคือปัจจุบันของชาติ
เสียงกรี๊ดที่ดังสนั่นไปทั่วโรงเรียน แม้ไม่อาจจะเทียบเท่าเสียงเชียร์และเสียงกระหึ่มของวูวูเซล่าที่ดังทั่วขอบสนามในศึกฟุตบอลโลกที่แอฟริกาใต้ แต่นี่ก็เป็นฟุตบอลในโลกของเยาวชนที่ต้องการจะกระชับมิตรระหว่างโรงเรียนค่ะ นัดฟาดแข้งในครั้งนี้เป็นการเจอกันระหว่างโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองเจ้าถิ่น กับทีมเยือนจากโรงเรียนสยามบริหารธุรกิจหรือ เอส แบค ค่ะ ซึ่งผลปรากฏว่าทีมเจ้าถิ่นเอาชนะไปถึง สี่ ประตูต่อ สอง ด้วยกัน แต่แพ้ชนะเนี่ยไม่ได้มีความหมายถึงกับทำให้ต้องเสียอกเสียใจหรือว่าต้องหมดเงินไปกับการพนันขันต่อนะคะ เพราะว่านี่เป็นฟุตบอลกระชับมิตรที่เกิดจากความคิดของเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการแผนที่สุขภาพ เพื่อเพิ่มพื้นที่ดีลดพื้นที่เสี่ยงรอบโรงเรียน โดยการสนับสนุนของสมาคมผู้บำเพ็ญประโยชน์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์และสสสค่ะเป็นการมาพบกันของเยาวชนที่ได้รู้จักกันมาเมื่อครั้งที่ได้เข้าร่วมงานรวมพล นักสำรวจแผนที่สุขภาพ พลังเยาวชนสร้างสรรค์สังคม เมื่อปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา วันนี้พวกเขาได้อาศัยกระแสคลั่งไคล้ฟุตบอลโลก ออกมาร่วมกันรณรงค์ต่อต้านการเล่นการพนันฟุตบอล ควบคู่ไปกับการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดค่ะ ส่วนหนึ่งของกิจกรรมก็คือการจัดขบวนรณรงค์ไปตามท้องถนนใกล้กับบริเวณโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองกรุงเทพมหานครค่ะ พร้อมกับแผ่นป้ายเพื่อชี้ให้ประชาชนโดยทั่วไปเห็นว่าโทษภัยของยาเสพติดและการพนันบอลนั้นเป็นอย่างไร แน่นอนว่าหลากใหญ่ก็คือเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย และเกิดความเสียหายทั้งต่อสุขภาพและการเงินค่ะ นักเรียนเหล่านี้มองว่าการพนันบอลเนี่ยมีแต่จะทำให้จนยิ่งขึ้น การเดินรณรงค์ไปตามถนนนะคะ ยังเป็นโอกาสให้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการแผนที่สุขภาพ เพื่อเพิ่มพื้นที่ดีและลดพื้นที่เสี่ยงของโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนอง ได้พูดถึงผลงานการออกสำรวจพื้นที่ให้ได้รับรู้กันด้วยล่ะค่ะ
ซอยนี้นะคะจะเป็นซอยค่อนข้างเปี่ยว มีการโจรกรรมเออแล้วก็อย่างตอนกลางคืนนะคะจะมีการปล้นจี้อะไรสารพัดเลยอะค่ะถือว่าเสี่ยงจริงๆแต่รู้สึกว่าเหมือนจะเป็นของไอเนี่ยเออยังไงอะสิทธิส่วนบุคคล ซึ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขได้ แล้วก็มีซอยข้างหน้าจะมีโรงแรมที่ที่ที่เขียนไปในรายงานว่าเออมีมีโรงแรมที่ที่แบบเป็นโรงแรมม่านรูดอะไรอย่างเงี้ย ก็คือช่วงนี้เข้าสู่ช่วงบอลโลกเราก็อยากให้รู้ว่าเอ้ยการพนันฟุตบอลนะเพราะว่าตรงนี้ก็ค่อนข้างจะมีโต๊ะสนุกมีโต๊ะบอลอยู่ ที่ที่ที่หลักๆเลยก็จะมีอยู่นะคะแต่คือไม่ขอเอ่ยรายการ แล้วก็ก็คือรณรงค์ไปถึงแล้วก็อยากให้โรงเรียนกับอีกโรงเรียนร่วมร่วมกระชับมิตรกันด้วย แล้วก็มีอีกที่หนึ่งตรงชุมชนวีคอนซึ่งเราไม่สามารถพัฒนาอะไรได้เลยเพราะว่าเป็นที่ส่วนบุคคล ซึ่งคือถ้าเราแบบแตะต้องอย่างวันที่เราไปสำรวจอะค่ะ เดินไปอย่างเงี้ยเจ้าของชุมชนเขาก็จะแบบอะไรมาทำอะไรกับชุมชนของฉันอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยไม่สามารถที่จะพัฒนาตรงนั้นได้
ที่สะพานนี่ถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยงที่แบบ อันตรายสุดๆเลยว่า
คือมันเป็นสายไฟฟ้าก็คือแล้วมันแบบมันอยู่เสมอกับศีรษะของเราพอดีคือค่อนข้างที่จะต่ำมากทำให้เด็กเด็กของเราค่ะเดินมาชนแล้วโดนช็อตก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเลยคิดว่าน่าจะเป็นพื้นที่เสี่ยง
ปัญหาต่างๆที่สำรวจพบนะคะ น้องๆกลุ่มนี้ได้ประสานกับทางผู้ใหญ่และองค์กรที่เกี่ยวข้องให้ช่วยแก้ไขให้แล้ว แต่ก็ต้องยอมรับว่าการออกสำรวจพื้นที่ในช่วงแรกๆนั้นบางครั้งก็มีปัญหามากเช่นกัน
ใช่แล้วก็คือมันจะทะลุกับโรงเรียนได้
เวลาไปถามเขาอย่างเงี้ยเขาก็แบบไม่ค่อยให้สัมภาษณ์อย่างเงี้ยเขาก็บอกว่าไม่ว่างไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ส่วนมากจะเจออย่างเงี้ย ไม่ว่าง อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าเชิญไปที่อื่นนะอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าสำหรับหนูก็คือได้ประสบการณ์จากแบบเอ้ยทำแต่ในโรงเรียนไม่เคยออกไปทำข้างนอกหลังจากที่เราแบบพอทำเงี้ยเราก็แบบมีความคิดที่แบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นคือเราต้องคุยกับเอออย่างอาจารย์เงี้ยเราก็ต้องใช้ความความคิดแบบมีหลักการและมีเหตุผลถึงบางครั้งเราอาจจะดูเหมือนว่าเอ้ยบางเหตุผลของเราอาจจะแบบผู้ใหญ่เขาอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นแค่แบบเหตุผลเล็กๆแต่แต่คือหนูคิดว่าคืออย่างคือทำให้หนูแบบมีเหตุผลมากกว่าเดิมอะไรเงี้ยเพราะว่าต้องคุยกันหลายๆด้านมีความกล้าแสดงออก
ตอนแรกเราคิดว่าเขาจะเครียดแล้วว่าเราต้องไปดูแลทุกขั้นตอนไหมต้องครูต้องไปดูแลทุกขั้นตอนไหมก็ไม่ต้อง เออเขาก็ ทำเองจัดการเองเราบอกว่าอ่ะหนูทำตามที่หนูได้อบรมมานะแล้วตรงนี้เขาก็ทำได้ดีแล้วครูก็อยู่ข้างหลังไม่ได้ไปนำกับเขาเขาจะไปตรงไหนก็เขาเขาจะมาบอกแล้วเราก็บอกอ่ะไปทางนี้ทางนี้เขาก็จะไปได้ดีเขาทำได้
การทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กๆนะคะ เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นให้เด็กนักเรียนเกิดจิตสำนึกที่จะต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วก็สังคมรอบข้าง อย่างเช่นภายในโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองแห่งนี้ที่ดูร่มรื่นสะอาดตา ส่วนหนึ่งเป็นเพราะคนระดับผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยแหละค่ะ ที่ได้ลงมือเก็บขยะทุกครั้งที่เห็น ไม่ว่าจะอยู่ในมุมใดของโรงเรียน
ตอนแรกก็ไม่ได้ถึงสะอาดขนาดเนี้ย แบบนักเรียนจะทิ้งขยะกันไม่เป็นที่แบบตามต้นไม้ อย่างเงี้ย มีทิ้งก็คือทิ้ง แล้วทีนี้มีวันหนึ่งท่าน ผอ. ท่านเดินแล้วก็เก็บขยะไปด้วย นักเรียนเห็น อะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มรู้สึก เอ๊ะ ขนาดท่านเป็น ผอ. ท่านยังมาเก็บขยะเลย แล้วเราเป็นนักเรียนล่ะ ก็เลยแบบช่วยกันเก็บขยะรณรงค์กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกกับครูและนักเรียนเสมอว่าการที่นักเรียนจะเป็นคนดีเป็นคนเก่งแล้วก็อยู่ในสังคมอย่างมีความสุขนั้นอันดับแรกคือต้องมีระเบียบวินัยและมีความรับผิดชอบโดยเฉพาะในเรื่องของการรักษาความสะอาดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนให้ดีเนี่ยโรงเรียนเราก็จะน่าอยู่นอกจากบอกนักเรียนนะครับครูเองนะครับในการประชุมครูแต่ละครั้ง ก็ บอกคุณครูเสมอว่าแบบอย่างที่ดีมีมากกว่าคำสอน ผมพยายามก็ตั้งแต่เรื่องการแต่งกาย ในเรื่องการการมาเรียนหรือการดูแลและความสะอาดเนี่ยเราก็ทำตัวเป็นตัวอย่าง เราอย่าทำนิ่งดูดายนะครับ
จากโรงเรียนมัธยมวัดดาวคะนองกรุงเทพมหานคร มุ่งหน้าสู่จังหวัดกระบี่ จะพบเห็นเยาวชนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่ไม่เคยนิ่งดูดาย ไม่ใช่แค่การเพิ่มพื้นที่ดีหรือว่าลดพื้นที่เสี่ยงรอบๆโรงเรียนเท่านั้นนะคะ แต่ยังมองไกลไปถึงกลุ่มคนผู้สูงอายุในสังคมไม่ให้ถูกทอดทิ้งด้วย
สวัสดีค่ะ
พลังของเรานั้น
สวัสดีค่ะ ร่วมทำบุญไหมคะ
ที่ถนนคนเดินในจังหวัดกระบี่แห่งนี้ หลายครั้งแล้วที่นักเรียนในโครงการแผนที่สุขภาพเพื่อเพิ่มพื้นที่ดีและลดพื้นที่เสี่ยงของโรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล ได้ร่วมกันออกมาทำโครงการสานสายใยรักจากนักเรียน สู่บ้านพักคนชราค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการแผนที่สุขภาพที่ได้จากการสำรวจแล้วพบว่ามีผู้สูงอายุที่ไม่ได้รับการดูแลเอาใจใส่ของจังหวัดกระบี่ ซึ่งจะถูกส่งไปที่สถานสงเคราะห์คนชราจังหวัดภูเก็ตซึ่งน้องๆเคยทำโครงการไปเยี่ยมที่นั่นมาแล้วค่ะ แล้วก็พบว่าสถานสงเคราะห์แห่งนี้ยังขาดแคลนสิ่งของจำเป็นอยู่มาก
น้องๆในโครงการเนี่ยไปสำรวจพื้นที่แล้ว ก็ได้พบ ปัญหาส่วนหนึ่งคือมีคนชราอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่มีใครดูแล พอเราเห็นปัญหาตรงนั้นแล้ว ในความรู้สึกของ น้องๆก็ได้บอกกับพี่ๆแกนนำว่าคือสงสารน้องๆเขามาบอก คนชราเนี่ยอยากให้น้องๆได้เข้าใจว่าคนที่ถูกทอดทิ้ง คนชราเหล่านี้ไม่ได้เป็นข้อเสียของสังคมเลย หรือว่าไม่ได้เป็นส่วนเกินของสังคมเลย ก็น้องๆก็ได้ร่วมจัดกิจกรรมโครงการสานสายใยรักนักเรียนสู่บ้านพักคนชรา
หนึ่งในโครงการที่น้องๆเหล่านี้คิดจะช่วยทำนะคะ ก็คือการปรับปรุงราวจับบริเวณทางเดินให้กับผู้สูงอายุค่ะ แต่ว่าการปรับปรุงเนี่ยจำเป็นต้องใช้เงิน น้องๆจึงต้องการหาเงินไปสมทบการก่อสร้าง โดยตั้งเป้าไว้ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นอกจากนี้นะคะ เงินส่วนหนึ่งน้องๆเขาก็จะนำไปซื้อของใช้ส่วนตัวให้กับผู้สูงอายุด้วย เนื่องจากบางคนลูกหลานก็ไม่เคยมาหา ที่สำคัญน้องๆเคยสัญญาว่าจะไปเยี่ยมผู้สูงอายุอีกครั้งหนึ่งค่ะ กระบวนการทำงานเพื่อหาเงินไปช่วยสมทบจึงเกิดขึ้นค่ะ มีการประชุมระหว่างอาจารย์และก็นักเรียนในโครงการแผนที่สุขภาพ เพื่อกำหนดวิธีการรวมถึงการทำของที่ระลึกให้กับผู้ที่ร่วมบริจาค อย่างเช่นที่คั่นหนังสือเหล่านี้ ซึ่งสอดแทรกไว้ด้วยคติธรรมนำชีวิตค่ะ
จะดีเลวอย่างไรไม่เคยบ่น สู้อดทนเลี้ยงดูให้เติบใหญ่ ยามทดท้อพ่อให้กำลังใจ ยามสดใสพ่อนั้นใจชื่นบาน พ่อไม่เคยร้องขอเลยสักนิด มีแต่จิตยินดีที่โปรยหว่าน เป็นคนดีมั่นคงในการงาน เหมือนงานสานของพ่อนั้นจบลง นี่เป็นข้อความในการ์ดใบเล็กๆที่เป็นสิ่งแทนใจให้กับ ผู้คนที่ได้ร่วมระดมทุนบริจาคให้กับพวกเราที่มาทำโครงการสานสายใยรัก จากนักเรียนสู่บ้านพักคนชรา กระบี่นั้นเป็นเมืองที่เกี่ยวกับเศรษฐกิจค่อนข้างมากนะคะก็เลยลูกหลานส่วนใหญ่ก็ไม่ไปเรียนก็ไปทำมาค้าขายก็เหลือแต่ผู้สูงอายุที่อยู่กับบ้านเราเลยเห็นปัญหาตรงนั้นก็เลยอยากจะปลูกฝังจิตสำนึกที่ดีกับ นักเรียนแกนนำในโครงการนี้
น้องๆในโครงการแผนที่สุขภาพของโรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูล ตัดสินใจใช้ช่วงเวลาวันศุกร์และวันเสาร์ประมาณ ห้าโมงเย็นถึง สองทุ่ม มายังตลาดนัดคนเดินแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ เพื่อตั้งซุ้มแสดงผลงานการไปเยี่ยมคนชรา รวมถึงถือโอกาสแนะนำโครงการแผนที่สุขภาพ เพื่อเพิ่มพื้นที่ดีและลดพื้นที่เสี่ยง ซึ่งน้องๆได้ออกสำรวจบริเวณโดยรอบโรงเรียนของพวกเขา ให้คนสัญจรมายังถนนคนเดินได้รับรู้แล้วก็เข้าใจโครงการนี้ด้วยค่ะ
โอเคซ้อมซ้อมซ้อมสักนิดนึงก่อนเอาเหมือนพี่เฟิร์นเป็นคนเดินมาแล้วจะเรียกร้อง
ช่วงแรกของโครงการสานใยรักจากนักเรียนสู่บ้านพักคนชรา น้องๆส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าที่จะเอ่ยปากขอรับบริจาคค่ะ
ยิ้มก็ยิ้ม ก็พูด
จึงเป็นหน้าที่ของน้องแกนนำอย่างน้องเฟิร์น ที่พยายามแนะนำเทคนิคโดยเน้นการแนะนำตัวเอง งานที่ทำแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นหลัก แต่ยังไม่ทันจะได้ฝึกให้คล่องแคล่วนะคะ น้องเฟิร์นก็เห็นคนใจดีกลุ่มหนึ่งกำลังเดินเข้ามาค่ะ เธอเลยสาธิตการพูดโน้มน้าวโดยอัตโนมัติทั้งภาษากลางแล้วก็ภาษาใต้
เออแรงยะแรงเสร็จแล้วเราอีไปซื้อของให้กับบ้านพักคนชราค่ะพอดีของเขายังขาดเหลืออยู่ ก็ไปแล้วเราไปทำระเบียงให้เขากันนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะนี่ของที่ระลึกค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทุกคนตั้งใจทำกันเต็มที่เลยนะคะ ด้วยความรู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกกล้ามากขึ้น การหาทุนยังดำเนินต่อไปค่ะ จนถึงค่ำคืน บางคนเนี่ยคุณพ่อต้องขับจักรยานยนต์มารับ อย่างคุณพ่อคนนี้นะคะ ซึ่งบอกว่ายินดีแล้วก็ภูมิใจมากๆ ที่ลูกได้มาทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคม ถึงแม้ว่าบ้านจะอยู่ไกลแค่ไหน
อ่า
หรือต้องมารับดึกดื่นเพียงไรก็ไม่เป็นปัญหาค่ะ
ก็มารับทุกวัน ถ้าทำ กิจกรรมก็ให้มามาทำเลยของโรงเรียนไม่เป็นไร ทำเพื่อส่วนรวมชอบ
อ๋อ แล้วถ้าสมมุติว่าเขาต้องกลับดึก อะไรอย่างเงี้ย คุณพ่อก็จะมามามารับตลอด
ไม่มีปัญหาครับครับ
คือเขาเป็นคนที่ทุ่มเทและเต็มร้อย
แต่ผู้ปกครองบางคนก็ยังอดเป็นห่วงไม่ได้นะคะอย่างเช่นคุณแม่ของน้องเกดซึ่งใจดีชอบเลี้ยงข้าวน้องๆที่มาทำงานอาสาด้วย
เขาพอถ้าว่าทุ่มเทไปในกิจกรรมปุ๊บก็จะไปกิจกรรมเลย ยิ่งตามบ้านเรายิ่ง
แม้อยากจะให้ลูกทำกิจกรรมให้น้อยลงเพราะว่าอยู่มัธยมสามแล้วก็ตาม การเสียสละหยาดเหงื่อและแรงงานของเยาวชนจากโรงเรียนอำมาตย์พานิชนุกูลในครั้งนี้นะคะ สามารถขอรับบริจาคเงินได้ถึง หกพันห้าร้อยสิบห้า บาทด้วยกัน เกินความคาดหมายของน้องๆถึง สอง เท่าเลยทีเดียว ท่ามกลางความชื่นชมของผู้ใหญ่ค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่นักเรียนได้ ร่วมโครงการนี้นะครับเพราะนอกจากนักเรียนกลุ่มนี้สนใจเกี่ยวกับเรื่องเรียนแล้วนะครับ ก็สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเป็นประโยชน์ให้กับสังคมด้วย ก็คือว่านอกจากเรามีความรู้ในห้องเรียนแล้ว นอกห้องเรียนเรามีแหล่งความรู้ ก็มีแหล่งที่จะเสริมสร้าง คุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียนด้วยนะครับ นักเรียนรู้จักเพื่อนมากขึ้น รู้จักกล้าแสดงออก รู้จักสังคมมากขึ้น เราคิดว่าถ้าโครงการนี้ดำเนินต่อไปเนี่ยนักเรียนกลุ่มนี้หรือว่านักเรียนของโรงเรียน อมาตย์พชินุกูลนะครับ ก็จะ มีคุณลักษณะที่ครบถ้วนทั้งเรื่องเรียนเรื่องสังคมครับ
น้องๆกลับบ้านไปด้วยความรู้สึกภาคภูมิใจในสิ่งที่พวกเขาได้ทำแล้วก็จะกลับมาทำกิจกรรมดีๆอย่างนี้อีกครั้งนะคะจนกว่าเป้าหมายในการช่วยผู้สูงอายุในบ้านพักคนชราจะสำเร็จ